ในคดีป่าไม้ของลุงพลเนี่ยครับก็ได้ข่าวว่ามีพยานของลุงพลคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้าราชการนะครับน่าจะเป็นข้าราชการในสังกัดเกี่ยวกับป่าไม้เนี่ยแหละนะครับแล้วก็มาเป็นพยานให้ลุงพลถามว่าคนที่เป็นราชการเนี่ยมาเป็นพยานให้ฝ่ายจำเลยเนี่ยได้หรือเปล่านะครับก็ตอบว่าสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่ทางจำเลยนะครับว่าเขาจะ request ใครนะครับการที่จะมาเป็นพยานเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะครับคือถ้าคุณเต็มใจเนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าพยานไม่เต็มใจเนี่ยครับเขาก็สามารถที่จะใช้หมายศาลนะครับให้มาเป็นพยานได้นะครับแล้วก็คนที่เป็นพยานเนี่ยก็ต้องมาตามหมายศาลเพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยก็มีความผิดนะครับผมแล้วก็ หน้าที่ของพยานเนี่ยก็คือต้องมาเบิกความตามความเป็นจริงนะครับแล้วถามว่าจะเป็นความผิดทางวินัยไหมในการที่ข้าราชการนะครับจะมาเป็นพยานให้กับทางจำเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันไม่เป็นความผิดหรอกฮะเพราะว่าถ้ามีหมายศาลมาปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะลาไปเองก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะใช้ทางระเบียบของทางราชการเนี่ยเขาก็มีระเบียบอยู่แล้วว่าเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับเวลาทำงานเนี่ยบางคนเนี่ยก็ต้องไปเป็นพยานให้กับ ไม่ว่าโจทก์หรือจำเลยในศาลนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับคือผู้ที่รู้หรือว่าอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ก็สามารถที่จะมาเป็นพยานได้นะครับดังนั้นเนี่ย ในส่วนของราชการเนี่ยเขาก็จะมีพวกระเบียบพวกนี้อยู่นะครับรองรับอยู่ว่าให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถมาเป็นพยานในศาลได้นะครับหรือไม่ก็ถ้ามันวุ่นวายนะก็ลามาเองก็ได้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าถามว่าพยานที่เป็นราชการเนี่ยแล้วทำไมมาเป็นพยานให้จำเลยทำไมไม่ มาเป็นพยานให้โจทก์ในส่วนนี้ทางทนายของจำเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะมองว่า พยานส่วนเนี่ยนะครับพยานบุคคลคนนี้นะครับก็น่าจะมี ให้การในทางที่จะเป็นประโยชน์กับจำเลยได้นะครับอาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการพิสูจน์ไม้ก็ได้ว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับว่าไม้เนี่ยเป็นไม้อะไรก็อาจจะเป็นทำนองนี้นะครับอันนี้ผมเดาเอานะครับผมซึ่งถ้าหากว่า ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามาบอกว่าไม้เนี่ยนะครับคนธรรมดาไม่สามารถรู้ได้หรอกนอกจากเอาไปเข้าห้องแลบหรืออะไรอย่างทำนองนี้ก็ตามนะครับผมนะฮะก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์กับทางจำเลยนะครับในการที่จะเอามาเป็นพยานแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่าลืมว่าเวลาพยานมาที่ศาลเนี่ยนะครับเขาถามกันทั้งสองฝ่ายนะทั้งทางโจทก์และก็จำเลยเนี่ยจะถามพยานนะครับเพราะฉะนั้นพยานเนี่ยจะตอบเข้าข้างจำเลยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องตอบคำถามในส่วนที่ทางโจทก์ถามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางโจทก์เนี่ยก็อาจจะถามได้2อย่างนะครับก็คือตัดน้ำหนักพยานออกนะครับว่าพยานเนี่ยรู้จริงหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็อาจจะถามในทางข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางโจทก์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพยานที่ไปเป็นพยานให้กับทางจำเลยเนี่ยครับก็สามารถที่จะเป็นไปได้ครับแต่ว่าจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่คำเบิกความและคำให้การนะครับแล้วก็การถามของทางทั้งโจทก์และจำเลยนะครับยังไงคดีนี้อาจจะต้องรอติดตามกันนะครับว่าทางลุงพลเนี่ยนะครับศาลจะตัดสินว่าอย่างไรครับ